เพื่อนนี่มันน้ำยาอะไรวะ โอ้น้ำยาที่ฉันสร้างขึ้นมาน่ะกูไม่รู้เหมือนกันมันคือยาอะไร อืม อยากรู้อยากเห็น อะไร เพื่อนมือแดกน้ำยาแล้วเข้าไปเหรอน่ะ ใช่ทำไมเหรอ นั่นมันน้ำยาอะไรไม่รู้นะเว้ยกูยังไม่ได้ทดสอบผลมาเลย อ้าวเชี่ยไม่เป็นไรถือว่ากูทดสอบไม่ฟรีแล้วกันนะ ถ้ามึงเป็นอะไรขึ้นมากูไม่สนนะเออ ว่าแต่ตอนนี้กี่โมงแล้วเที่ยงคืนมึงยังไม่มีนอนอีกเนี่ย อืมจะจะนอนวันพรุ่งนี้แต่นี่มันวันพรุ่งนี้ต่างหาก มันยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้หรอกถ้าหากฉันยังไม่ไปนอน เบอร์ ว่าแต่เรียกมามีอะไรวะ ดูไงว่าฉันปาระเบิดเป็นอยู่ เออก็ได้ก็ได้แล้วแต่มึงเลยสิ่งที่ต้องทำแค่ปาใส่หุ่นยนต์นั่นใช่ไหม ใช่ใช่ใช่เอาละจะลองปาดู โยน เห็นไหมใช้ได้อยู่ นั่นแหละ อ้าวชิบหาย ไม่น่าเลย โยนระเบิดไปแต่ระเบิดแม่งดันสะท้อนกลับมาแล้วก็ตายหาเอง เราไม่ตายก็บุญแล้วนะ รู้นะ แต่มันใส่ว่าเตะลูกศพแม่งหน่อยแล้วกันนะ ที่มึงจะจะเบียดเบียนมันอีกเลย ไม่แค่นี้มันยังไม่สะสมมันต้องมากกว่านี้อีก กลับได้แล้วเพื่อน เออเออเออ โอ้ยอย่าลืมชุบมันด้วยได้ได้ได้ ฮะ เช้าเลยเออเช้าแสนสดใส ฮะอะไรนะ เช้าหรอ ฮะ นั่นเสียงไงวะกูไม่คุ้นเลย การออกนอกเตียงแบบ เดี๋ยวกันนะคุณผู้หญิงนี่คุณเป็นใครเนี่ย อะไร อะไรแค่นี้ก็ทำเป็นไม่รู้จักกันเหรอแล้วมึงเรียกกูผู้หญิงหมายความว่าไงเนี่ย ฉันว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ เป็นใครกันแน่หลงทางวันนี้ อะไรจำไม่ได้จริงดิ ใครวะ ไม่เห็นจะคุ้นหน้าเลยวะ อืม มึงจำกูได้อะ กูไงมึงจำไม่ได้เหรอ อืม ไม่ กูไงเลสอะจำไม่ได้เหรอฮะ ไม่ไม่ไม่เลสต้องน่ากว่านี้อีกแต่มันเป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงเว้ย กูเลยแหละกูคือเด็กยาเชียไม่รู้สีชมพูกูเลยกลายเป็นอย่างนี้ เหรอ อื โอเคกูเชื่อก็ได้แต่ยังมีสิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปนะหน้าตา นอกจากหน้าตามึงเนี่ย อะไร มึงยังเป็นกระดาษเหมือนเดิม มึงจะบุลจีกูให้ได้ใช่ไหม ใช่ แต่เสียงมึงก็ไม่เปลี่ยนนะ อย่างน้อยก็จำได้อยู่ เออ ขอบคุณพระเจ้า มึงรีบออกไปเดี๋ยวนี้นะ เออเออก็ได้ก็ได้ อะไรเนี่ยนี่ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมฉันฝันอยู่ใช่ไหม ไม่นี่คือเรื่องจริง มันคือความจริง อืม แล้วแต่นายไปทำอะไรมาให้กลายอย่างเงี้ย ไม่รู้เผลอกินยาอะไรเข้าไปไม่รู้แล้วก็ร่างกายกลายเป็นอย่างนี้เลยกูจะกลับเป็นผู้ชายได้ไงวะ ไปถามไอ้คนที่มันสร้างน้ำยาขึ้นมาสิ เออ เออ กูว่าน่าจะใช้ไม่ได้ เพราะว่าไอ้คนสร้างน้ำยาก็ไม่รู้สูตรเหมือนกันแหละ มันทำมั่วๆขึ้นมา เออ ดี แล้วจำสูตรได้ไหม เราอาจต้องต้องใช้สูตรแบบ reverse ก็ได้ ก็ถูกนะ ว่าแต่วีนั้นมันกูจำสูตรไม่ได้หรอก มันทำใส่มั่วไปแล้วมันก็ไม่ได้จดสูตรแล้วก็เผลอแดกเข้าไปเลย โหยเวรนี่ เออเดี๋ยวกูไปตามหามันให้แล้วกันนะ เออในสุดกูก็ฝึกเสร็จสักที อืม สิ่งนี้ใช้ได้ดีเลยนะเนี่ย เจ๋งนี่ เออขอถอดแป๊บ หน้ากูขอถอดก่อน มันถอดยากถอดเย็นแท้วะ เออ กูว่าถอดยากถอดเย็น เอาเช็ดตกเลยเอ้ย ไม่ไงเว้นกำไรตก อืม กูคงต้องเก็บขึ้นมาสินะ อะไรนะ เออ ชีพหายละ เออ อะไร เก็บสิ ไม่ต้องกลัวหรอกเพื่อน มึงก็แค่ก้มลงไปเก็บซะละกูจะหนีตูดมึงแค่นั้นแหละ ชีพหายละ เมื่อกี้เองพูดเล่นใช่ไหม ใช่ มึงก็รู้อะ แต่กูก็ยังไม่กล้าเก็บดีๆวะ เก็บเลย กูไปละ เออ ก็ยังดีขึ้นอะนะ กูเก็บปุ๊บ ทำไมกูเสียงมันแปลกๆวะ เออ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย มึงเสียดกูแล้วนี่ ชิบหายละ นั่นเสียงอะไรวะนั่นน่ะ เออคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ใช่ไหมวะ แต่เราฟังอีกรอบ เสียงกรีดร้องชัดเจน เออ กูรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ฮะนะ น้ำยาทำให้มึงกลับมาเป็นผู้ชายเหรอ ใช่ กูต้องการมันเดี๋ยวนี้ มึงกลัวอะไรอ่ะ มันก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่ ไม่มีอะไรเหรอ กูเสียวหลังทุกครั้งเมื่อเซกมาจ้องกูเนี่ยฮะ มึงไม่ต้องกลัวนะกูไม่ทำอะไรมึงหรอก มั้ง ไอ้มั้งในที่นี้ของมึงหมายความว่าไงอะรู้ไหมว่าไม่มันน่าสงสัยโคตรๆเลยนะ มันคงไม่ทำอะไรมึงหรอก ไม่จริงเหรอ เออกระดูกของมึงกูจะเชื่อใจมึงเลยแล้วกันนะ ว่าแต่มึงรีบทำยานั้นได้ไหมเออได้ได้ได้กูรีบทำให้ อีกสักสองสามชั่วโมง เหยียบ ว่าแต่เมื่อกี้เสียงอะไร อ๋ออ๋ออ๋อไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไร เออโอเค เด้เพื่อนเนี่ยเกิดอุ้นที่มึงชอบอ่ะมึงคิดว่ามึงจะรอของกูจะของแค่นั้นนะใช่ อืมอะไร งั้นยานี่กูเป็นของกูแล้วล่ะเดี๋ยวเอายากลับมาก่อน เฮ้ยไม่มีสิทธิ์หรอก มึงกลัวตีกูฉะนั้นกูจะเอายาเนี่ยอะไรไป เอ้าทำไมกูแดกยาแล้วกูยังไม่กลับเป็นผู้ชายอ่ะ ต้องรอวันพรุ่งนี้ก่อนมึงจะกลับร่าง โอ้เชี่ย ทำไม่ได้เลยแค่ไม่ ไม่กี่ชั่วโมงละ เออเอาเถอะ รู้สึกมากที่ติดอยู่ร่างผู้หญิงนี่ เชี่ยมาก ทีหลังมึงก็ฟังสิ่งที่กูจะพูดก่อนนะ เออเออได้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  เมื่อไรฉันจะได้ล้างแค้นฮะ อ้าวน่าอีกแป๊บเดียว แกรู้ใช่ไหมว่าฉันรอเวลานานแค่ไหนนะ รู้สิ ฉันรู้ว่าแกรอนานแค่ไหน แล้วทำไมยังไม่รีบอีกล่ะ รีบเอาเกรดจะได้แล้วนะ เอานะตอนนี้อุปกรณ์ฉันพร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ให้มันได้งี้สิอย่างน้อย มันก็เร็วอยู่ อีกไม่กี่สัปดาห์แกก็จะพร้อมแล้วล่ะ เจ๋ง เยี่ยมเลยล่ะ